ตัวอย่างในการ ขยับในส่วนของโลโก้นะครับ EasyTrade นะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเราจะขยับเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Input นะครับ ก็คือกด F7 นะครับ มันก็จะมี Input ตรงนี้ หรือบางคนชอบคลิกขวาก็ได้ครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างของกราฟนะครับ เลือก Expert Advisor เลือก Property นะครับ หรือ F7 นะครับ ก็คือตรงในส่วนของตัวนี้นะครับ แกน x ก็คือในส่วนของแนวนอนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ส่วนแกน y ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ โลโก้ตัวนี้ผมลบ ถ้าผมใส่ศูนย์เนี่ยโลโก้มันจะอยู่กลางๆ แต่ถ้าผมใส่ลบเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นไปชิดข้างบนนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราต้องการทำเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงค่าใช่ไหมครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าแล้วกดโอเคแล้วไม่ให้มันเปลี่ยนได้นะครับ เราต้องมาที่ตรงนี้ครับ ตรง Master 1 นะครับ เหมือนกับการลง EA ใหม่อีกรอบนึงนะครับ อย่าลืมสังเกตตรง อย่าลืมการตั้งค่าพวกนี้นะครับ ว่าเวลาเราดับเบิลคลิกใหม่เนี่ยมันก็จะรีเซ็ตใช่ไหมครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในการจำค่าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าผมต้องการเปลี่ยนใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้ามาที่ในส่วนของตัวนี้ครับ Navigator ครับ ก็คือในส่วนของ EA Expert Advisor นะครับ เลือก Master 1 นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกซ้ายครับ ปึ้ง โอเค ถ้าค่ามันเป็น0เนี่ยสำหรับเครื่องนี้นะครับ บางเครื่องก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนก็จะปรับความละเอียดของหน้าจอไม่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเค มันก็จะอยู่กลางๆใช่ไหมครับ ผมจะเลื่อนขึ้นใช่ไหมครับ ผมจะเลื่อนขึ้นเนี่ย ถ้าผมเลื่อนขึ้นเนี่ย ผมกด F7 ทันทีเลยใช่ไหมครับ ผมกด F7 เนี่ย แล้วผมใส่ค่าเลื่อนขึ้นเนี่ย มันจะเป็นลบนะครับ ลบ 70 อย่างเงี้ยครับ ปึ้ง แล้วกดโอเค สังเกตว่ามันไม่เลื่อนขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนค่าแต่ละครั้งเนี่ยในส่วนของ EA ตัวนี้ครับ เราก็ต้องมาเหมือนติดตั้ง EA ตัวใหม่ครับ ปึ้งนะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายนะครับ กด Yes นะครับ ผม ก่อนที่เราจะกดโอเคครับ ให้เราใส่ก่อนได้เลยครับ ผมกดลบ70 ปึ้ง นะครับ มันก็จะขยับขึ้นไปข้างบน ถ้าสมมติว่าผมต้องการให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาใช่ไหมครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องจำไว้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมจำได้แล้วลบ y เนี่ยคือลบ70ใช่ไหมครับ ส่วนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยผมใส่เลยลบ50สมมุตินะครับ ผมใส่ลบ50ดู ปึ๊บ มันก็จะขยับมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับ โอเค ผมลองใส่มากกว่านี้ดู นะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นสักลบ200นะครับ แกน x ลบ200นี้ลบ70นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเข้า ยิ่งเราใส่ลบเท่าไหร่ มันก็จะไปด้านซ้ายมากเท่านั้นนะครับ โอเค น่าจะเป็น guideline นะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องก็จะไม่เข้ากันนะครับ แต่ถ้าใครติดตั้ง EA ไปแล้ว แล้วรูปภาพมันอยู่กับในสิ่งที่ตัวเองรับได้ก็โอเคครับ เพราะบางครั้งเนี่ย หลายคนไม่ใช้ในส่วนของ Market Watch นะครับ ก็คือมาติ๊กออกตรงนี้ มาติ๊กออกตรงนี้นะครับ มันก็จะไปไกลใช่ไหมครับ ดังนั้นในส่วนของ Navigator ผมก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ เลือก Master 1 นะครับโอเคเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นค่ากลางๆมันนะครับแกน x นี่คือถ้า0เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับดังนั้นแกน x นี่ผมจะไม่แตะไปแต่ต้องผมก็จะทำแค่แกน y ครับโอเคแกน y ก็จะลบ70ใช่ไหมครับ ก็กดโอเคได้เลย ปึ้งนะครับแล้วก็ ซ่อนได้ครับเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการให้มันเลื่อนมาขวาใช่ไหมครับแล้วก็มาที่เหมือนเดิมครับปึ๊บใช่ไหมครับ เลื่อนมาด้านขวา แกน x ก็น่าจะอยู่ประมาณเมื่อกี้น่าจะประมาณ ก็น่าจะประมาณ200ถ้าเลื่อนมาด้านขวาก็200อันนี้ลบ70นี่ครับ ลองดูครับเพราะแต่ละคนก็จะปรับไม่เหมือนกันโอเคครับเนี่ยของคนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับลองปรับใช้งานดูนะครับ โชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ